ไปดูกรณีครูมวยนะครับถูกฆ่าปาดคอนะฮะแน่นอนครับว่าตอนนี้เนี่ยก็จับตัวคนร้ายได้นะครับเป็นสาวคนสนิทแต่ตำรวจยังไม่เชื่อนะครับว่าเธอนั้นจะทำคนเดียวครับลองไปดูเรื่องนี้ครับ เนี่ยนะครับ จากคดีที่นายวิชาญมะลิทองครับครูมวยแห่งหนึ่งย่านถนนพระรามสองซึ่งมีฉายาในวงการมวยนะครับว่าวิชาญน้อยศิษย์เจ๊พเยา ถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตนะครับข้างรถโตโยต้าวีออสสีขาว โดยที่รถนั้นก็เต็มไปด้วยคราบเลือดนะฮะเหตุได้ไปเกิดขึ้นที่ย่านประเวศ โดยชนวนเหตุนะครับตำรวจเองก็พุ่งปมไปที่เรื่องราวของชู้สาว หลังพบว่าผู้ตายนั้นไปแอบคบหานะครับกับนางสาวพลอยไพลินคุณากรกุล แอบคบหากันมากว่าสามปีนะฮะ แต่นางสาวพลอยไพลินเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วครับชื่อว่านายโอ๊ต ถึงขนาดที่ก่อนหน้านี้ครับนายโอ๊ตซึ่งเป็นแฟนของพลอยไพลินเนี่ยขับรถไล่ชนผู้ตายมาแล้วแล้วนายโอ๊ตเนี่ยแหละฮะเคยสั่งคนเนี่ยให้ไปอุ้มครูมวยรายนี้ไปทำร้ายร่างกายมาแล้วด้วยเพราะจับได้นะครับว่าครูมวยรายนี้เนี่ยไปคบหากับนางสาวพลอยไพรินซึ่งเป็นแฟนของเขา ต่อมานะครับตำรวจก็คุมตัวนางสาวพลอยไพรินเนี่ยไปสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ เนื่องจากก่อนที่ผู้ตายจะถูกฆ่าเนี่ยได้ขับรถมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีขับไปหานางสาวพลอยไพรินนะฮะที่บ้านพักในย่านประเวศ โดยใช้เวลาสอบสวนนานกว่าแปดชั่วโมงนะฮะสุดท้ายแล้วนางสาวพลอยไพรินรับสารภาพครับว่าเป็นคนฆ่าปาดคอ สาเหตุนะฮะมาจากมีปากเสียงกับผู้ตายอย่างรุนแรงทั้งเรื่องของการที่จะขอเลิกรากันและก็เรื่องของทรัพย์สินรวมถึงหลักฐานสำคัญบางอย่างในโทรศัพท์ที่ตนเองนั้นซื้อให้กับผู้ตายแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ยอมให้หลักฐานชิ้นดังกล่าวเนี่ยกลับคืนมานะฮะ โดยขณะที่ผู้ตายถูกทำร้ายนะครับ ตนเองเนี่ย นะฮะก็หนีไปอยู่เบาะหลัง ขอขออภัยนะฮะจริงๆตัวเธอเองเนี่ยเธอบอกว่าผู้ตายเนี่ยทำร้ายเธอ
ค่ะ
เธอก็กลัวคุณผู้ชมครับหนีไปอยู่เบาะหลังนะฮะแล้วปรากฏว่าระหว่างที่หนีไปอยู่เบาะหลังเนี่ยเห็นมีดเล่มหนึ่งครับวางอยู่ที่เบาะหลังนะครับก็เลยไปหยิบมีดเล่มนั้นเนี่ยมาปาดคอผู้ตายซึ่งผู้ตายนั้นเธอบอกว่ากำลังจะข้ามเบาะมาแล้วไปทำร้ายเธอด้วย จากนั้นครับเธอเองเนี่ยก็วิ่งหนีออกมาด้านนอกรถแต่ผู้ตายเองก็ยังตามมานะครับแล้วก็ขาดใจตายตรงบริเวณข้างรถ เธอเองก็โทรศัพท์ไปหาแฟนหนุ่มครับให้มารับเพื่อพาหลบหนีส่วนโทรศัพท์มือถือและมีดที่ก่อเหตุนั้นเธอบอกว่าเธอไปทิ้งไว้ที่พุ่มไม้ข้างทางเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ ทางด้านตำรวจฮะพันตำรวจโทชลินอิ่มเอมครับท่านเป็นรองกับการสน.ประเวศท่านก็เปิดเผยนะครับว่าในช่วงบ่ายทนายความของนางสาวพลอยไพรินเนี่ยจะมาร่วมรับฟังการสอบสวนนะครับและหลังจากนั้นถึงจะได้รู้นะครับว่าตำรวจสามารถนำตัวเธอนั้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้หรือเปล่าเนื่องจากทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะขึ้นอยู่กับความสมัครใจของทางผู้ก่อเหตุด้วย เบื้องต้นนะครับนางสาวพลอยไพรินก็ยังยืนยันครับว่าถูกผู้ตายนั้นทำร้ายร่างกายและพยายามกระทำบางอย่างจึงต้องป้องกันตัวนะฮะ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับจะไปเกี่ยวข้องกับคดีที่ผู้ตายถูกทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้สองครั้งก็คือถูกขับรถพุ่งชนและก็ถูกอุ้มไปทำร้ายหรือเปล่านั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างแม้ว่าผู้ที่ก่อเหตุในครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับจะไม่ได้ลงมือในครั้งนี้ก็ตามอ่ะลองฟังดูครับ
ชู้สาวฮะก็คือผู้หญิงอาจจะ ไม่ต้องการที่จะคบหาอีกต่อไปผู้ต้องหานะครับ ให้การ กระทำผิดจริงนะครับแต่อ้างป้องกันเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ ภาษากฎหมายคือปฏิเสธนะครับปฏิเสธเพราะว่า ยืนยันว่าไอ้ข้อที่จริงที่ที่เกิดเหตุเขาทำจริงแต่ว่า อ้างเหตุป้องกันนะครับซึ่งรายละเอียดอาจจะต้องอยู่ในสำนวนสอบสวนครับ
แต่การเตรียมมีดไปแล้วไหมคะมีการ
จริง อันนี้อันนี้ต้องดูอีกทีครับว่ามีดเนี่ยเป็นของใครเขาเตรียมไปหรือไม่เตรียมไปเองนี่มันมีหลายประเด็นนะอาจจะอาจะเป็นการพูดคุยเพื่อป้องกันตัวว่ากลัวจะโดนทำร้ายก็มีฮะอาจจะไม่ได้เตรียมตัวไปในการที่จะไปฆ่าผู้อื่นก็ได้นะครับ
มีรายงานด้วยนะคะว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของนางสาวพลอยไพลินค่ะโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ทางมีดที่ใช้ในการก่อเหตุและคราบลายนิ้วมือแฝงในรถของผู้ตายซึ่งหากพบว่ามีผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มก็จะดำเนินการออกหมายจับทันที ส่วนนางสาวพลอยไพลินพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาพระโขนงค่ะข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพามีดไปในทางสาธารณะพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว บรรยากาศที่บ้านของครูมวยค่ะทางภรรยาก็นำร่างของสามีไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่หมู่สิบเอ็ดตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้างของจังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะทางพ่อทางญาติญาติก็จัดเตรียมสถานที่รอรับน้ำศพแล้วก็เตรียมการรดน้ำศพด้วย เต็นท์ที่เห็นอยู่อะค่ะเป็นเต็นท์ที่ทางครอบครัวเตรียมไว้สำหรับงานบวชที่จะมีขึ้นวันเสาร์นี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะแต่ต้องเปลี่ยนจากเต็นท์งานบวชมาเป็นเต็นท์งานศพ แล้วภาพนี้คือภาพที่สะเทือนใจเหลือเกินค่ะคุณแม่ของครูมวยเนี่ยกอดที่ศพร้องไห้แทบจะขาดใจนะคะ ทำไมคนร้ายถึงทำกับลูกเธอได้ถึงขนาดนี้ เนี่ยค่ะ จะมีการสวดพระพิธรรมเป็นเวลาสามคืนแล้วก็ทำพิธีชาปนกิจช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่วัดด่านช้างอำเภอด่านช้างค่ะ
ขณะที่ทางภรรยาของผู้ตายนะครับก็ยืนยันบอกว่าไม่รู้สาเหตุนะครับว่ามาจากเรื่องอะไรเพราะผู้ตายนั้นไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะฮะและที่สำคัญครับไม่เคยระแคะระคายเรื่องของชู้สาวเลยยอมรับนะครับว่าเธอนั้นโกรธแค้นคนร้ายมากๆเพราะผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับไม่เชื่อนะครับว่านางสาวพลอยไพลินนั้นจะก่อเหตุเพียงคนเดียวมั่นใจนะครับว่าต้องมีอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามคน และที่สำคัญครับที่นางสาวพลอยไพลินไปอ้างว่าเจอมีดอยู่ในรถเธอบอกเป็นไปไม่ได้นะครับภรรยาบอกว่าจริงๆแล้วก่อนผู้ตายไปกรุงเทพเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยแหละฮะล้างรถให้ไม่เจอมีดหรือของมีคมเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
อ่าส่วนปมสังหารนะฮะน่าจะเชื่อมโยงกับความขัดแย้งของแฟนของผู้ก่อเหตุก่อนหน้านี้ ก็เป็นไปได้อันนี้เธอบอกเป็นไปได้นะครับแต่ไม่ได้ให้น้ำหนักทั้งหมดนะฮะแล้วก็อยากให้คนที่ฆ่าเนี่ยมาขอขมาศพของสามีเพราะรับไม่ได้นะครับที่ลงมือแบบโหดเหี้ยมขนาดนี้ อ่ะลองฟังเสียงภรรยาดูครับ
ก็ขอให้พูดความจริงนะคะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำคนเดียว หนูไม่ปักใจเชื่อค่ะว่าคุณทำคนเดียว
อืม
มันต้องมีผู้ต้องหาอีก ต้องร่วมกันไม่ต่ำกว่าสองหรือสามคน
ยืนยันว่ามีดนี่ไม่มีในรถ
ไม่มีค่ะ
อืมโอเค
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อยากให้เขามาขอขมาใช่ไหม
อยากให้มาขอขมาค่ะ แล้วก็อยากให้ประหารชีวิตด้วยค่ะ คนทั้งคนคุณฆ่าได้ นี่แบบถือว่าแบบ ใจ ไม่ใช่ใจมนุษย์อะพี่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เช่นเดียวกับทางคุณพ่อของผู้ตายนะฮะคือคุณวิเชียรยืนยันนะครับอยากให้คนร้ายเนี่ยชดใช้กรรมอย่างสาสมแล้วที่สำคัญแกก็ยืนยันนะฮะบอกว่าในรถเนี่ยไม่มีมีดอย่างแน่นอนไปเอาเรื่องมีดมาจากไหนอ่ะลองฟังเสียงคุณพ่อดูฮะ
เขาต้องวางแผนมาไม่งั้นมันมันไปทำงี้ไม่ได้หรอกแต่เขาจะวางแผนมาขนาดผมไม่รู้เพราะมันมันปัญหาที่มันเกิดจะไม่ใช่ครั้งเดียวนี่ครั้งที่สามผมก็ไม่รู้ว่าลูกชายผมไปทำอะไรเขาบ้างเขาถึงได้คาดแค้นขนาดนี้ผู้ตายไม่เคยพกมีดว่าจะไปอะไรเขาไม่เคยพกอาวุธหรอกคนคนนี้
ครับ
ไม่พกอาวุธมาช่วงนี้เขามาอยู่บ้านบ่อย เพราะเขาพาภรรยาแล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งที่ว่าสองเดือนเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้เขาอยู่แบบลำบาก
ครับ
พอขาดพ่อขาดเสาหลักแล้วผมเองก็แก่แล้ว
ครับ
เนี่ยแหละครับ ก็ เป็นประเด็นนะฮะ คือคุณพลอยไพลินคนนี้ก็บอกบอกว่าจริงๆแล้วตอนอยู่ในรถนี่นี่นี่คนนี้นะฮะจริงๆแล้วตอนที่ไม่ได้เบลอไม่ได้ไม่ได้ปิดหน้าเนี่ยผมเห็นภาพเธอแล้วเธอหน้าตาดีนะ
ค่ะ อืม
เออ โอ้โหแต่แต่แต่ว่าโหดนะ
ค่ะ
คือเธอพยายามจะบอกว่าตัวครูมวยรายนี้เนี่ยนะครับพยายามทำร้ายเธอ
พยายามจะปลุกปล้ำด้วย
เออเธอเองก็พยายามตะเกียกตะกายหนีไปหลังรถตรงเบาะหลังนะฮะคุณผู้ชม แล้วเขาบอกว่าครูมวยรายนี้เนี่ยพยายามจะข้ามไปเพื่อไปทำร้ายเธออีกจะไปปลุกปล้ำเธออีก แล้วเธอไปเห็นมีดเนี่ยวางอยู่ที่เบาะเธอก็เลยหยิบมาแล้วปาดคอซะ แล้วก็วิ่งหนีลงมาจากรถ ครูมวยวิ่งตามลงมาแล้วก็มาเกาะตามรถก็เลยทำให้รถมีคราบเลือด
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็ล้มลงแล้วก็ ขาดใจตายตรงนั้น ส่วนเธอเองก็เอามีดกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปทิ้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็โทรศัพท์ให้โอ๊ตซึ่งเป็นแฟนเนี่ยมารับไป
อืม อืม
แต่เมียของครูมวยไม่เชื่อเพราะมั่นใจว่าเธอเองเนี่ยล้างรถให้แต่มันไม่มีมีดนี่จะมีได้ยังไง
อืม อืม
แล้วคนที่ไหนจะเอามีดไปวางอยู่หลังรถ
ค่ะ
อืม
อืม เธอเองบอกว่าเธอเป็นคนลงมือคนเดียวนะคะแต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะเนื่องจากครูมวยก็เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง
อืม
มากนะคะเธอเองจะทำคนเดียวได้หรือไม่ตอนนี้ยังรอการสอบสวนการสอบปากคำเพิ่มเติมเราก็ต้องดูด้วยว่าบ่ายนี้ตัวเธอจะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไหม
ครับ มีลูกด้วยนะฮะ
โอ้หนึ่งขวบสามเดือนเองค่ะพี่หนุ่ม
อืมเมื่อกี้ที่แม่เขาอุ้มอยู่นะฮะทางภรรยาของครูมวยอุ้มอยู่ ให้ยืนดูรูปพ่อ
โอ้ภาพนี้สะเทือนใจค่ะ ความไร้เดียงสาของเด็กนะคะก็เอามือลูบไปที่หน้าของคุณพ่อ
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่าจากนี้เขาจะไม่ได้เจอพ่ออีกเลย
อืม เนี่ยแหละฮะ
เพิ่งขึ้นมาใช่ไหม
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องรอดูด้วยว่าทางตำรวจเองเนี่ยจะนำตัวพลอยไพลินเนี่ยไปประกอบอทำแผนรับคำรับสารภาพหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพราะจริงเป็นสิทธิ์ของทางตัว
พลอยไพลิน
พลอยไพลินด้วยนะฮะจะไปหรือไม่ไป
อืม อืม
อ่ะว่ากันไปนะครับขอแสดงความเสียใจ
ขอแสดงความเสียใจอีก